เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นหลังพระมหาธรรมราชาทรงเสด็จสวรรคต จึงทำให้พระนเรศวรซึ่งมีศักดิ์เป็นโอรสได้ขึ้นครองราชสมบัติแทน และเมื่อข่าวสารดังกล่าวได้กระจายออกไป ทำให้กรุงหงสาวดีทราบเรื่องเช่นกัน พระเจ้านันทบุเรงจึงรับสั่งให้พระมหาอุปราชายกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยา แต่พระมหาอุปราชานั้นทรงไม่เห็นด้วยกับการยกทัพไปตีกรุงศรีอยุธยาในครั้งนี้ เพราะด้วยที่ว่าโหมได้ทำนายว่าพระองค์อาจจะมีเคราะห์ถึงฆ่าได้ เมื่อพระเจ้าหงสาวดีได้เห็นเช่นนั้น จึงตอบกลับอย่างประชดประชันว่า บุตรของเจ้าอยุธยาก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถเก่งกาจด้านการรบ ถ้าหากจะไม่ไปออกรบเพราะเกรงว่าจะเกิดเคราะห์ร้าย ก็ไปเอาผ้าถุงสตรีมานุ่งเสีย
เมื่อพระมหาอุปราชาทรงได้ยินดังนั้นแล้ว ก็เกิดความอับอายเป็นอย่างมาก พระองค์จึงจำใจยกทัพไปรบกับกรุงศรีอยุธยา โดยไปเกณฑ์คนจากหัวเมืองต่างๆมามากกว่า ห้าแสนนาย ในวันต่อมาพระมหาอุปราชาได้เสด็จเข้าเฝ้าพระบิดา และได้ทูลลาพระบิดา ก่อนที่พระบิดาจะประทานโอวาทแปดประการให้ว่า
หนึ่ง อย่าเป็นคนหูเบา สอง อย่าทำอะไรตามใจตนเองโดยไม่นึกถึงผู้อื่น สาม รู้จักเอาใจทหารให้ฮึกเหิมอยู่เสมอ สี่ อย่าไว้ใจคนขี้ขลาดและคนโง่ ห้า ควรรอบรู้ในการจัดกระบวนทัพทุกรูปแบบ หก รู้หลักพิชสงครามและการตั้งค่าย เจ็ด ให้บำเหน็จความดีความชอบแก่แม่ทัพนายกองที่เก่งกล้า แปด อย่าลดความเพียรหรืออย่าเกียจคร้าน
หลังจากได้รับพระราชทานโอวาททั้งแปดประการจากพระบิดา ก็ทรงเคลื่อนทัพออกจากกรุงหงสาวดีทันที เมื่อพระมหาอุปราชาทรงเคลื่อนทัพผ่านเจดีย์สามองค์ ก็รำพึงพำถึงนางสนมว่า
ทรงเสด็จมาลำพังพระองค์เดียวเปลี่ยวใจและน่าเศร้านัก เมื่อทรงชมต้นไม้และดอกไม้ระหว่างทางก็ค่อยเบิกบานพระทัยขึ้นมาบ้าง แต่ก็ไม่เลิกคิดถึงนางสนมที่จากมา
หลังจากนั้นพระมหาอุปราชาทรงยกทัพเข้ามาในเมืองพนมทวน เกิดลมเวลัมพาพัดฉันหัก พระมหาอุปราชาทรงตกพระทัยยิ่ง จึงให้โหรทำนาย และเมื่อโหรทำนายจึงทราบถึงลางร้าย แต่ไม่กล้าที่จะบอกความจริง จึงบอกไปว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนเช้าจะเป็นลางไม่ดี แต่หากเกิดขึ้นในตอนเย็นจะเป็นลางดี พระมหาอุปราชาฟังดังนั้นแล้ว อดที่จะหวั่นพระทัยไม่ได้ ด้วยเกรงว่าจะแพ้ข้าศึก ก็คิดอาลัยอาวรณ์ถึงพ่อ ถึงเมือง ถึงตัวเอง ว่าถ้าเกิดตายไปจะเป็นเช่นไร เหตุการณ์ตัดสลับมาทางกรุงศรีอยุธยา ในคืนก่อนทำสงครามกับหงสาวดี พระนเรศวรทรงฝันว่า
ในความฝันพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นกระแสน้ำไหลผ่านมาทางป่าทางทิศตะวันตก และพระองค์ได้ทรงลุยน้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ขณะนั้นเองก็มีจระเข้ตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำและโถมเข้าโจมตีใส่พระองค์ พระองค์จึงใช้พระแสงดาบต่อสู้กับจระเข้ และพระองค์ก็สามารถปราบจระเข้ตัวนั้นลงได้ หลังจากปราบจระเข้ตัวนั้นลง น้ำที่ไหลเชี่ยวก็ค่อยๆลดลง แล้วพระองค์ก็ทรงตื่นจากพระบรรทมและรับสั่งให้โหรทำนายฝันทันที โดยโหรทำนายว่าฝันในครั้งนี้เกิดจากเทวดาบอกเหตุ โดยน้ำที่ไหลเชี่ยวหมายถึงกองทัพมอญ จระเข้หมายถึงพระมหาอุปราชา การที่พระองค์ปราบจระเข้ได้นั้นหมายถึงพระองค์สามารถปลิดชีพพระมหาอุปราชาได้ด้วยพระแสงของง้าว เชื่อว่าการทำศึกครั้งนี้จะยิ่งใหญ่จนเกิดเป็นยุทธหัตถี
พอใกล้ยกทัพ พระนเรศวรและพระเอกาทศรถก็เสด็จไปยังเกยทรงช่างพระที่นั่ง ทันใดนั้นพระองค์ก็ทรงทอดพระเนตร พระบรมสารีริกธาตุส่องแสงเรืองงาม ลอยมาในท้องฟ้าทางทิศใต้หมุนเวียนรอบกองทัพตามเข็มนาฬิกาสามรอบและวนไปทางทิศเหนือ ทั้งสองพระองค์เห็นดังนั้นแล้วก็ทรงปิติยินดีและตื้นตันพระทัยยิ่งนัก ต่อมาเมื่อทัพหลวงเคลื่อนทัพ เจ้าพระยาชัยนุภาพช้างทรงของพระนเรศวรและเจ้าพระยาปราบไตรจักรช้างทรงของสมเด็จพระเอกาทศรถได้เกิดตกมันขึ้น ช้างทรงทั้งสองก็ได้ไล่แทงช้างทรงของข้าศึก ทหารของพม่าก็ได้ล้มตายไปจำนวนมากจนฝุ่นตลบ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงตรัสแก่เทวดาทั้งหลายว่าที่ให้พระองค์ท่านประสูติเป็นพระมหากษัตริย์ครองราชสมบัติก็ด้วยหวังว่าจะทนุบำรุงพระศาสนาและพระรัตนตรัยให้เจริญรุ่งเรืองเหตุใดเล่าเทวดาจึงไม่บันดาลให้ท้องฟ้าสว่างมองเห็นข้าศึกได้อย่างชัดเจน ไม่นานนักก็เกิดลมพายุใหญ่พัดหอบเอาฝุ่นและควันหายไปจากสนามรบทำให้ท้องฟ้าสว่าง ขากนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทอดพระเนตรก็ได้เห็นการจัดทัพของพม่าเป็นแบบโสรกษัตริย์ อีกทั้งพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นพระกชาธานช้างหนึ่งอยู่ใต้ต้นข่อยมีทหารห้อมล้อมและใส่เครื่องแบบครบครันพระองค์ทรงคาดว่าเป็นพระมหาอุปราชาอย่างแน่นอนทั้งสองพระองค์ทรงใส่ช้างเข้าไปหาในทันทีฝ่ายพระนเรศวรกล่าวชวนพระมหาอุปราชาให้มาทำยุทธหัตถีเพื่อเป็นเกียรติของกษัตริย์และเป็นที่เลื่องลือสืบต่อกันไป เห็นดังนั้นพระมหาอุปราชาจึงได้เอาช้างออกมาสู้พระนเรศวรและพระมหาอุปราชาสู้กันอย่างไม่ได้เกรงกลัวจนช้างทรงของพระมหาอุปราชาเสียจังหวะพระนเรศวรจึงทรงฟาดพระแสงของง้าวเข้าที่ไหล่ขวาทำให้พระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์ลงบนคอช้าง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีพระราชโองการทูปที่กระทำยุทธหัตถีเพื่อเป็นเกียรติของกษัตริย์ และทรงทูลบำเหน็จยศถาบรรดาศักดิ์แก่ผู้ร่วมรบ จากนั้นพิจารณาโทษแม่ทัพนายกองที่ตามพระองค์ไม่ทัน แต่เนื่องจากใกล้วันพระจึงระงับโทษประหารไว้ก่อน แล้วจึงถูกส่งไปรบที่เมืองตะนาวศรี ทวาย และมะลิเป็นการแก้ตัว สมเด็จพระ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้แม่ทัพนายกองพ้นโทษจากดำรงตำแหน่งยศเดิม